วันนี้ไอ้นะพี่หยา ดูสัตว์เหรออยากดูอะไรบ้างวันนี้ กระต่าย อ่ะดูไก่ เดี๋ยววันนี้เราพา อะไรนะแพะออกแพะก็มีด้วยพาน้องย่าหยาพาชาว Bellehvlog ไปสวนสัตว์กันเป็นสวนสัตว์ที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีไปดูกันครับ
Been in my zone. Feel it still in my spirit. I've been on my own. Still just living my legend till my days gone. Still been feeling grateful just for making it home.
อะไร ลูก
Giving me grace, feelings of God.
จะมา เอาอะไรอ่ะ อ๋อนกกระจอกเทศครับ น่ารักมาก กาบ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 อุ้ย ผักบุ้งไหมดูสิ ไปซื้อผักบุ้งกัน ฮะมีไหมผักบุ้งตัวอะไรกินผักบุ้งอ่ะ
นี่ไง
ฮะ
แม่
นกกระจอกเทศเหรอหรือว่าซ้ายมือก็มีบริการให้อาหารสัตว์ฮะราคาตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
It ain't nothing but a laid back vibe.
ใหญ่
หญิงหยาชื่อเดียวกับหยาเลยเนี่ย
หมดแล้วเย้
สีหมอพูดผิดละสีหมอใจเย็น
ว้าว อุ้มไหมอุ้มไหมอุ้มเสือหน่อยไหมนิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะ
คุณแม่อ่ะนะคุณแม่จับน้องนี่ด้วยนะอ่ะ เอาเลยค่ะ
อ่า
It's just a laid back vibe, baby. Straight up.
ได้ไหมครับ
จับเสือหน่อย
อันนี้ชื่อมีชื่อฮะ
เฟื่องกับฟูครับ
เฟื่องฟูโอ้โห
เอาไหม
น้องเฟื่องฟูครับ
มาหาแม่
นี่ ดูครับโอ้โหเอามือเข้าไปเล่นได้เลยฮะ
อันนี้เลี้ยงมาแต่เล็กค่ะ
ถ้าเป็นมือคนอื่นเขาจะเล่นไหมฮะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน ไม่ <laughs> เลี้ยงแต่เด็กๆนะครับอุ้ย โอ้ยเมื่อกี้เกือบโดนงับนะเมื่อกี้โดนงับนิ้วยังอยู่ไหม
นิ้วหนู
ยังอยู่ยังอยู่โอเคยังอยู่โอเคโอเคโอเคโอ้โห
เพราะว่าถ้าเหลือเราป้อนตัวใหญ่ได้นี่ 100
อันนี้ 100นะครับ
ใช่
<laughs>
นั่งอยู่ด้วยกันปะไปนั่งด้วยเขา
ก ไอ้อย่าเรามีเสืออีกหลายตัวเลยนะ ให้ตัวอื่นไหม ให้ตัวอื่นกันปะ จอร์จบูธครับ จอร์จบูธ จอร์จบูธครับ บูธเร็ว จอร์จบูธ ไม่กล้าป้อนวะ กินข้าวลูกกินข้าว กินข้าวครับกินข้าวครับ ทางนู้นครับ ทางนู้นครับ
ตัวน่าอร่อย ตัวเลยอ่ะ
แอะ
แค่อ่านไหม
ฮะ ให้มา
อะไรอาหารแม่ไม่เห็นดู
ดักด้วยสวนสัตว์บางปลาม้าฮะเจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย อันนี้เป็ดหรือห่านนะลูก
เป็ด
เป็ดเหรอ โอ้ห่านปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนอะ
เป็ด
เป็ดภาษาอังกฤษว่าอะไร
ดับดับดับ อุ้ย
It ain't nothing but a laid back vibe.